ห้ามตั้งชื่อแบบนี้ถ้าคุณอยากเปิดเพจ สวัสดีค่ะ โค้ชต่ายเข้าใจแม่ค้าค่ะ วันนี้โค้ชต่ายนะคะจะมีเคล็ดลับการตั้งชื่อเพจอย่างไรให้คนจดจำนะคะ เพราะว่าคนส่วนมากชอบตั้งชื่อเพจหรือตั้งชื่อร้านค้าหรือกิจการตัวเอง ตามใจตัวเองตามสิ่งที่ตัวเองคุ้นเคย ยกตัวอย่างเช่นนะคะคิดชื่อร้านหรือคิดชื่อเพจไม่ออกเนี่ยก็ตั้งชื่อเป็นชื่อของตัวเอง ซึ่งวันนี้โค้ชต่ายจะมาบอกเคล็ดลับนะคะว่าถ้าคุณอยากจะมีเพจหรือมีกิจการที่มีชื่อของคุณเองนะในยุคออนไลน์ด้วยแล้วเนี่ย ทำได้ไหมทำได้นะคะสิ่งแรกเลยนะคะในการตั้งชื่อเพจเนี่ยคุณจะต้องตั้งชื่อให้คนจดจำถามว่าวันนี้ถ้าชื่อของคุณนะคะยังไม่ได้โด่งดังยังไม่ได้มีผู้คนจดจำแน่นอนค่ะคุณจะต้องใส่ชื่อของคุณกำกับไปนะคะหรือว่ามีคำ keyword เกี่ยวกับสินค้าที่คุณขายยกตัวอย่างเช่นนะคะของโค้ชต่ายเองนะคะโค้ชต่ายสร้างเพจขายส่งกระเป๋าแฟชั่นราคาถูก by ต่ายช็อป คำนะคะในการตั้งชื่อตรงตัวคือขายส่งกระเป๋าแฟชั่นราคาถูกและ ใส่ ชื่อร้านของเราตามไปนะคะหรือนะคะ ฉายาของเราโค้ชต่ายเข้าใจแม่ค้าเข้าไปใน Google นะคะก็จะขึ้นนะคะหน้าจอ มีช่อง You tube โค้ชต่ายเข้าใจแม่ค้ากดติ๊กเข้าไปในช่อง You tube ก็จะเห็นช่องของโค้ชต่ายเข้าใจแม่ค้า ถ้าวันนี้อยากจะเข้าไปดูโค้ชต่ายใน Facebook ก็ติ๊กเข้าไปในช่องโค้ชต่ายเข้าใจแม่ค้าใน Facebook ก็จะขึ้น Facebook โค้ชต่ายเข้าใจแม่ค้าถ้า ไอ จี ล่ะคะก็ติ๊กเข้าไปช่อง ไอ จี ก็จะเป็นต่ายช็อปเห็นไหมคะต่ายช็อปหนึ่งก็คือหน้าร้านของโค้ชต่ายเข้าใจแม่ค้าหรือ วันนี้เราจะค้นหาร้านของเราใน Facebook ส่วนตัวก็ไปที่ข้างบนของ Facebook นะคะ รูปค้นหากดคลิกเข้าไปพิมพ์คำที่เราจะค้นหาอ่ะยกตัวอย่างนะคะขายส่งกระเป๋าแฟชั่นราคาถูกเห็นไหมคะพอขึ้นพอแค่พิมพ์คำว่าขาย คำว่าขายส่งกระเป๋าแฟชั่นราคาถูก by ต่ายช็อปก็ขึ้นหลาขึ้นมาแล้วนะคะเราก็ติ๊กเข้าไปก็จะขึ้นหน้าเพจนะคะขายส่งกระเป๋าแฟชั่นราคาถูก by ต่ายช็อปหรือวันนี้เราจะไปดูใน TikTok นะคะคลิกเข้าไปใน TikTok ค่ะแล้วก็คลิกตรงค้นหากดค้นหาที่เป็นแว่นขยายด้านล่างนะคะแล้วก็พิมพ์ชื่อที่คุณจะค้นหาเข้าไปนะคะอ่ะโค้ชต่ายเข้าใจแม่ค้าเห็นไหมคะก็เชื่อมมาที่ร้านของโค้ชต่ายใน TikTok นะคะ แบบนี้คุณก็สามารถทำได้ง่ายๆค่ะเพียงแค่คุณนะคะเข้าไปที่ Google Trend ค่ะ Google Trend นะคะเสร็จแล้วให้คุณไปพิมพ์ keyword หรือคำจำกัดความที่คุณนะคะจะสร้างตัวตนหรือว่าจะสร้างหน้าร้านหรือจะตั้งชื่อเพจของคุณนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น วันนี้โค้ชต่ายนะคะได้มีการโค้ชตัวแทนจำหน่ายนะคะที่เขาจะสร้างเพจขายเครื่องสำอางนะคะอ่ะนะคะก็ลองพิมพ์นะคะเข้าไปนะคะเครื่องสำอางนะคะใน Google Trend เราจะเห็นได้ว่านะคะเครื่องสำอางนะคะมีคนค้นหาเยอะมากและนะคะให้ดูจุดนี้ค่ะสิงห์บุรีมีคนค้นหาคำว่าเครื่องสำอางเยอะที่สุดนั่นหมายความว่าอย่างไรใน Google Trend ไม่ใช่แค่คุณนะคะจะเช็คได้ว่าคำหรือ keyword นี้สามารถตั้งชื่อได้หรือเปล่าคุณยังได้รู้พิกัดนะคะที่คุณจะซื้อโฆษณาและก็นำส่งออกไปว่า แสดงว่าจังหวัดสิงห์บุรีมีคนนะคะต้องการซื้อเครื่องสำอางเยอะมากนะคะเพราะขึ้นเป็นร้อยเลยรองลงมาคืออะไรคะพะเยาลำพูนนนทบุรีถ้าวันนี้คุณไม่ได้ขายเครื่องสำอางคุณขายแบบอื่นคุณก็สามารถพิมพ์ keyword นั้นเข้าไปได้ค่ะแล้วคุณสามารถเช็คแล้วเวลาคุณซื้อโฆษณานะคะคุณก็ไปใส่พิกัดนะคะให้โฆษณาสินค้าคุณนำส่งไปจังหวัดที่เขามีความต้องการสินค้านั้นง่ายๆแบบนี้นี่เองค่ะนะคะ ถ้าคุณอยากได้ความรู้ดีๆแบบนี้กับการขายออนไลน์นะคะกดติดตามกดถูกใจกด subscribe ช่องโค้ชต่ายเข้าใจแม่ค้าและคุณจะได้รับความรู้ดีๆค่ะและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ